สวัสดีค่ะ คิดถึงน้ำตกที่ประเทศไทยนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกตาลโตนจังหวัดชัยภูมิกันค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ น้ำตกก็เยอะมากค่ะ มีน้ำเยอะมาก ไหลลงมาสวยงาม สวยไหมคะเพื่อนๆ ชมน้ำตกแล้วก็รู้สึกหายร้อนเลยนะคะ รู้สึกสดชื่น เย็นสบาย น้ำตกไหลแรงมากค่ะ เพื่อนๆผ่านไปจังหวัดชัยภูมิ ลองไว้ไปเที่ยวที่น้ำตกตาลโตนนี้นะคะเพื่อนๆชมความสวยงามของน้ำตก ที่ไหลลงมาสวยงามมากค่ะ
น้ำตกตาดโตน
หลังจากที่ชมบรรยากาศสดชื่นสวยงามของน้ำตกตาลโตนกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลาจากน้ำตกตาลโตนแล้วเราจะเดินทางต่อไปที่วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพื่อไปชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงพ่อคูณนะคะ เราจะเดินทางไปที่วัดบ้านไร่กันค่ะ ไปชมพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณกันนะคะ ท่านั่งขององค์หลวงพ่อคูณเป็นท่านั่งประจำขององค์หลวงพ่อคูณที่เพื่อนๆคงชินตากันนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นองค์แทนขององค์หลวงพ่อคูณนะคะ องค์พญานาค สวยงามมากค่ะ แล้วก็อาคารช้างนะคะ ลาเพื่อนๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ